5 เรื่องน่ารู้ก่อนดูอาณาจักรพิภพวานรเรื่องแรกนะครับเนื้อเรื่องมันจะเป็นการกลับมาอีกครั้งของแฟรนไชส์พิภพวานรนะครับ ที่คราวนี้เนื้อเรื่องจะข้ามไปถึง 300 ปี หลังจากจบภาคล่าสุดครับ เหล่าวานรได้สร้างวัฒนธรรมเป็นของตนเองนะครับ จนซีซ่าที่เป็นตัวเอกของไตรภาคก่อนเนี่ยเป็นเพียงแค่ตำนานและเรื่องเล่าขานเท่านั้น วานรได้สร้างเมืองได้สร้างชุมชนของตัวเองขึ้น เรื่องที่ 2 ครับทำไมหนังเรื่องนี้ถึงไม่ใช่ภาค 4 ล่ะ เพราะผู้กำกับบอกว่าไม่มีใครชอบหนังภาค 4 เราจึงต้องใช้ time skip 300 ปี หลังจากภาค 3 ที่เป็นไตรภาคแรก และผมและทีมงานไม่อยากยึดติดกับไตรภาคแรก คิดว่าควรทำ part 1ใหม่ไปเลย โดยที่ยังใช้ setting ในเรื่องเดิมครับ เรื่องที่ 3 ครับ รีวิวรอบสื่อของเรื่องนี้ โดยรวมแล้วจะออกมาดีในแง่ของงาน CG ที่เนียนกริบๆเลย ส่วนในด้านเนื้อเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่ค่อนข้างโอเค แต่มีบางคนเนี่ยเขาบอกว่าไม่โอเคตอนจบของเรื่องครับ แต่โดยรวมดีนะ เรื่องที่ 4 ครับ ปริศนาของนางเอก เนื่องจากว่าถ้าเราจำไตรภาคก่อนได้นะครับ มันจะมีไวรัสชนิดหนึ่งทำให้มนุษย์พูดไม่ได้ แต่ทำให้ลิงเนี่ยวิวัฒนาการ ซึ่งในตัวอย่างเราเห็นตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่าเมย์เนี่ยซึ่งเป็นนางเอกนะสามารถพูดได้ ดังนั้นตัวของเธอเนี่ยอาจจะเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ หรืออะไรก็ตามก็ได้ อันนี้ต้องไปดูในเรื่องนะครับ เรื่องที่5เรื่องสุดท้ายนะครับ คือถ้าเราซื้อตั๋วเรื่องนี้ทุก 2 ที่นั่ง เราสามารถไปแลกซองเก็บตั๋วเพื่อเป็นของที่ระลึกได้ครับ ส่วนมีสาขาไหนบ้าง เดี๋ยวเบสขึ้นบนจอไว้ให้แล้วกันครับ เรื่องอาณาจักรพิภพวานรมีกำหนดฉายในวันที่ 9 พฤษภานี้ในระบบ 4DX ปกติ IMAX แล้วก็ Screen X นะครับ อย่าลืมไปดูนะ ทุกคนตอนนี้ไปทำFacebook Page อยู่นะครับ ก็มีเนื้อหาหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนใน TikTok เลยแล้วก็จะมีไลฟ์ย้อนหลังด้วยนะ และต่อไปเนี่ยคิดว่าจะไลฟ์ในนี้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ